ตามเราเข้าไปสำรวจในสวนที่เต็มไปด้วยต้นไม้ สีเขียวอุดมสมบูรณ์แห่งนี้ มีผลโกโก้ที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ เห็นเหมือนลูกมะละกอแบบนี้ แต่โกโก้ไม่ใช่ผลไม้ไทยนะ มันเป็นของ import มีถิ่นกำเนิดอยู่ในลุ่มแม่น้ำแอมะซอน ในอเมริกาใต้ตั้งแต่ 3,000 ถึง 4,000 ปีก่อนนู้นเลย ชาวสเปนในยุโรปช่วงคริสตศตวรรษที่ 16 ที่เดินทางมาค้าขายในอเมริกาใต้ เป็นชนชาติแรก ๆ ที่เอาเมล็ดโกโก้ไปบดให้กลายเป็นผง ปรับสูตรใส่น้ำตาล ใส่นม จนกลายเป็นช็อกโกแลตที่คนฮิตลามไปทั่วโลก ถึงแม้พวกเราจะอร่อยมาก แต่ส่วนที่กินได้ก็มีแค่ 30% เท่านั้น อีก 70% กลายเป็นของที่เหลือต้องทิ้ง น่าเสียดาย แต่ไม่ต้องกลัว เพราะที่นี่ในประเทศไทยจะไม่เหลือเปลือกให้ต้องทิ้ง เพราะเปลือกโกโก้จะถูกนำกลับมาทำให้กลายเป็นแผ่นหนังสุดคลาสสิกไม่เหมือนใคร เริ่มจากเอาเปลือกโกโก้ที่ตากแห้งมาทุบและปั่นให้กลายเป็นผงละเอียด แล้วนำไปผสมกับกาว เปลือกของโกโก้มีไฟเบอร์ หรือเส้นใยพืช และสารลิกนิน เป็นกาวธรรมชาติที่ผสมอยู่ในเส้นใยทำให้เส้นใยโกโก้นั้นแข็งแกร่งมาก เมื่อเอาผสมกับสารยึดเกาะอย่างกาวจึงสามารถติดลงบนผ้า เคลือบผ้าให้กลายเป็นแผ่นหนังเทียมได้ จะต้องเทกาวโกโก้ลงบนผ้าที่ตรึงเอาไว้ แล้วปาดให้แผ่นหนังเรียบที่สุด ใช้ความร้อนจากแสงอาทิตย์ น้ำในเนื้อโกโก้ก็จะระเหยออกเหลือแค่ผงโกโก้ และกาวที่คงรูปกลายเป็นแผ่นหนังเทียม เป็นวัสดุแบบชีวโพลิเมอร์ ที่ใกล้เคียงกับหนังสัตว์ สามารถย่อยสลายได้ สุดยอดจริงๆ